โครงการติดตั้งอาคารที่เพชรบุรี พามาดูโรงงานผลิตโครงสร้างเหล็ก เหล็กทุกชิ้นเราผลิตจากโรงงาน เหล็ก peb แข็งแรงทนทาน ตั้งค่าสีของเหล็กได้ เพราะเราทำสีจากโรงงาน ปลอดภัยตามมาตรฐานวิศวกรรม เหล็กของเรากำลังออกเดินทาง มาเตรียมหน้างานกันเลย เริ่มลงเสาเข็ม เตรียมคานข้อดินเพื่อรับน้ำหนักพื้นชั้นล่างและผนังของอาคาร เหล็กของเราเดินทางมาถึงหน้างานแล้ว พร้อมเริ่มงาน ตั้งโครงสร้างเหล็กที่ผลิตมาจากโรงงาน มาดูอาคารที่ทำเสร็จแล้วกัน